ก็สวัสดีคุณครูทุกคนด้วยนะครับ และเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกๆคนด้วยนะครับถ้างั้นอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยกันกับผมด้วยนะครับ ทุกๆคนช่วยกันร้องเพลงด้วยนะครับ และวันหนึ่งเธอนั้นก็มา ทันที่สุดเธอนั้นคุ้นตา เหมือนบางสิ่งฉุดฉันดึงเธอเข้าหา ให้มารักและรู้ใจกัน ตั้งแต่เจอเรานั้นคุ้นเคย เหมือนรู้จักมาแล้วเนิ่นนาน ถ้าจะบอกเหตุผล เรื่องเธอกับฉัน ก็ไม่เห็นจะมีข้อไหน บางครั้งฉันคิดเอง ว่าฟ้าสร้างเรามาอย่างตั้งใจ ฉันเป็นของของเธอคู่แท้ที่หากันเจอ ไม่ว่าครั้งไหน ไม่ว่าชาติไหน ฉันเป็นของของเธอถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธอ ให้เธอรักฉัน ให้เธอคู่ฉันตลอดไป ต้องต้องขอขอบคุณคุณครูทุกคนเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้เป็นกำลังใจด้วยกันกับผมครับฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จาก Melody Castle ด้วยนะครับ ทางช่อง Facebook ไลน์ แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะสุดยอดสุดยอด <laughs> เดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมรับเงินหลังจบงานนะคะ <laughs> ขอบคุณ